ยังเหมือนอยู่มั้ย น้องริวจิ ภาพปัจจุบันโตเป็นหนุ่มแล้ว หากยังจำกันได้นะคะ เมื่อหลายปีก่อนตอนที่หนุ่มโตโน่เริ่มเข้าวงการบันเทิงในช่วงแรกๆค่ะ จากรายการการประกวดร้องเพลงอันดับหนึ่งของเมืองไทย อย่างรายการเดอะสตาร์ค้นฟ้าคว้าดาว ซึ่งหนุ่มโตโน่นะคะได้รางวัลรองชนะเลิศอันดับที่สอง หลังจากนั้นเจ้าตัวก็เป็นที่รู้จักมากมายค่ะ ซึ่งหนึ่งในแฟนคลับตัวจิ๋วเห็นที่จะเป็นน้องริวจิแฟนคลับตัวน้อยที่หลายๆคนนั้นต่างยกให้เป็นโตโน่จิ๋วค่ะ เพราะว่าน้องริวจินั้นนะคะมีความคล้ายกับหนุ่มโตโน่เหมือนเป็นพี่น้องกันเลยละค่ะ และล่าสุดนะคะน้องริวจิโตเป็นหนุ่มแล้วล่ะค่ะ แถมยังคงหล่อขึ้นอีกด้วย วันนี้นะคะทางเราก็ไม่พลาดที่จะรวบรวมภาพความน่ารักของน้องริวจิมาฝากแฟนคลับกันด้วยล่ะค่ะ และตอนน้องริวจิโตนะคะเป็นหนุ่มนั้นหน้าตาจะยังไงจะคล้ายกับหนุ่มโตโน่อยู่ไหม เอาเป็นว่าเราไปชมพร้อมๆกันเลยดีกว่าค่ะ และครั้งหน้านะคะเราจะพาไปติดตามเรื่องอะไรแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเราทุกวันบันเทิง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวสารที่เรานั้นนำมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้คอยติดตามกันค่ะ และถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะ มีคำแนะนำหรือว่าความคิดเห็นอะไรแล้วก็สามารถคอมเมนต์บอกเราไว้ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยค่ะ